สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่สองมกราคมนะครับ งวดแรกของปีหกแปดนั่นเอง นะครับ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับ และใครรับชมคลิปก็คงจะพอจำได้นะครับกับเลขที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ ถูกสามตัวตรงอีกแล้วนะครับ หลักร้อยทั้งหมดมีนะครับมีห้าตัวนะครับแต่ทีนี้ เราตัดเหลือแค่เลขแปดตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับ เหลือเลขแปดตัวเดียว ถ้าเราไปจับคู่กับ เลขโครงสร้างตัวนี้นะครับก็จะมีเลขชุดหนึ่งที่ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลคือหกสามนั่นเอง นะครับสูตรที่ผมได้ แนะนำวิธีการคิดการคำนวณนะครับหลักร้อยตัวเดียวก็จะเป็นเลขแปดนะครับใครรับชมคลิปไปย้อนดูได้นะครับแปดตัวเดียว นะครับไปจับคู่ตัวนี้ แต่ทีนี้ใครที่รับสูตรไปแล้วนะครับเลขโครงสร้างทั้งหมดนี้มีแค่สามชุดเท่านั้นเอง ที่ผมส่งไปให้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะครับจะมีแค่สามชุดแบบนี้หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะมีชุดหนึ่งนะครับแปด หก สามที่ออกตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเขาตวงมานะครับถูกกันทุกคน นะครับถูกกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการคิดเลขสามตัวสามชุดคิดกันยังไงนะครับอยากถูกรางวัลแบบนี้ นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วแต่ละงวดใครคิดเป็นทำเป็นนะครับจะได้งวดละสามชุดแบบนี้ทุกงวด นะครับเก้าหกสองก็ถูก นะครับศูนย์สี่สี่ก็ถูก นะครับสองหนึ่งหนึ่ง เอ่อสองสองหนึ่งนะครับ แปดสี่สามนะครับ ก็ถูก เลขออกคล้ายๆกันนะครับยังถูกต่อเนื่องได้นะครับแปดสี่สามแล้วก็แปดหกสามนั่นเอง นะครับใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ ชอบแนวคิดการคำนวณอยากถูกรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดเลขสามตัวสามชุดคิดยังไง นะครับแล้วก็สองตัวล่างรัฐบาลด้วยสามชุดเช่นกัน นะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับให้ทุกคนได้คิดเป็นทำเป็นนั่นเอง นะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผม ผมจะย้อนตัวอย่างให้ดูคร่าวๆพอเข้าใจนะครับให้ทุกคนพอคิดเองทำเองได้ นะครับอย่างเช่นจากวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับปีหกเจ็ด เลขที่ออกคือสองสองหนึ่งกับสามแปดนั่นเอง ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกันนะครับเรียงให้ถูกต้อง นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราใช้ปีพศมาตั้งทำนะครับแบบนี้ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด แต่หลักหน่วยเราตั้งแค่หกเจ็ด สองตัวก็พอ นะครับถ้าเป็นงวดหน้าเราตั้งเป็นห้าหกแปด นะครับ เรามาดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน นะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงจะพอจำได้ เราใช้หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดเราใช้จุดนี้ หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองตัวนี้ ของเลขหน้านะครับบวกกันแล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ทุกครั้งทุกงวดนะครับเราใช้ตำแหน่งนี้ในการคำนวณตัวเลข วิธีการตั้งนะครับศูนย์บวกสามนะครับจะได้สามมาตั้งแบบนี้ เลขศูนย์มาตั้งแบบนี้ เลขแปดมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แปดบวกห้าได้สิบสามมาตั้ง หลักหน่วยนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้า ตรงนี้เลขศูนย์ก็มาตั้ง แบบนี้ วิธีบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับสามบวกห้าจะได้แปด ศูนย์บวกหกจะได้หก แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับพอได้ตัวเดียวนะครับเพิ่มแต้มเป็นห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดครบห้าตัวเราก็หยุด หลักสิบทำคล้ายๆกันนะครับได้สาม ได้เก้าบวกกันได้สิบสองคือสองนั่นเอง สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหก ห้าตัวเราก็หยุด ส่วนหลักสุดท้ายนะครับ หลักสุดท้ายเก้าบวกหกได้สิบห้า ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ พอได้สองแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มแต้มนะครับจะเป็นเลข สาม เลขสี่ และก็เลขห้านั่นเอง ตรงนี้นะครับให้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม แบบนี้ นะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับมีแค่สามตัวแบบนี้ทีนี้ เลขจะมีสามชุดนะครับเราจะไปฟันธงหลักร้อยแค่ตัวเดียวหลักสิบแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้หลักร้อยบวกกันได้หก หลักสิบบวกกันได้สองนั่นเอง นะครับ เราจะบวกกับคู่กับเลขเจ็ดตัวนี้นะครับหกบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสิบสามนะครับคือสามนั่นเอง สามตัวแทนเป็นเลขแปด นะครับ ตรงนี้สองบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับเลขเก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่นั่นเอง คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับอย่างเช่นสามบวกห้าจะได้แปด แปดบวกห้า สิบสามนั่นเอง เก้า ห้าเป็นสี่ สี่ ห้าเป็นเก้า ผลบวกของห้านะครับ วิธีการเลือกตัวเลข ให้เราสังเกตตัวที่มาพร้อมกันนะครับสูตรข้างบนกับสูตรข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น คือเลขแปด ฟันธงหลักร้อยนะครับ คือเลขสี่ ฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเองแบบนี้ เราก็นำเลขแปดกับเลขสี่นะครับมาวางข้างหน้า แปดสี่สาม นะครับ แปดสี่สี่ แล้วก็ แปดสี่ห้า นั่นเอง เลขก็จะได้งวดละสามชุดแบบนี้ ไปเสี่ยงหวยรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง เราคิดจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ เลขออกวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนั่นเอง ออกไปที่ แปดสี่สาม แบบนี้ ออกไปที่ แปดสี่สาม นะครับ แบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับ เลข แปด เลข สี่ ตัวที่ถูกคือตัวนี้ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ไปลุ้นกันเอาเอง สาม ตัวข้างหน้า นะครับ งวดถัดไปนะครับ เวลาเราคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับ นำปีพศมาตั้ง ห้าหกเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นั่นเอง นะครับ ตำแหน่งเดินจุดเดินนะครับ วงไปที่หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า ตรงนี้บวกกันนะครับ แล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับหกบวกสองจะได้แปด ตรงนี้เป็นเลขแปด เลขหกมาตั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้ามาตั้ง หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งตรงนี้เลขแปดแล้วก็มาตั้ง นะครับ บวกลงมานะครับแปดบวกห้า สิบสามนะครับแปดบวกหก สิบสี่ ได้เจ็ด ได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง ใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับที่ผมเขียนเอาไว้ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับได้สาม ได้สี่ ได้ห้าแล้วก็ได้หกแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด แปดบวกเจ็ด <coughs> ได้สิบห้านะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง พอได้เลขสองแล้วนะครับให้เพิ่มแต้มเป็นสามนะครับ สามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าแบบนี้ นะครับหลักหน่วยนะครับจะมีอยู่สามตัวแบบนี้ ตัวที่เราบวกได้เราจะไม่เอานะครับ ทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น นะครับ ตำแหน่งนี้สำคัญนะครับบวกกันได้หนึ่ง นะครับฟังหลักสิบบวกกันได้เก้า เสร็จแล้วเราก็บวกกันนะครับหนึ่งบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับเลขแปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนั่นเอง ตัวนี้เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่ง นะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขให้เข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ เราจะมาเลือกฟันธงตัวเลขนะครับเราจะมาเลือกฟันธงตัวเลขนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง ตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเองแบบนี้ นะครับเราก็นำเลขแปดหกนะครับ มาตั้งนะครับแปดหกมาตั้ง แล้วก็แปดหกนั่นเอง นำตัวเลขสามชุดตัวนี้นะครับไปเสี่ยงหวยรัฐบาลนั่นเองในงวดถัดไปนะครับ วันที่หนึ่งธันวาออกสิบหกธันวานะครับเลขงวดนั้นที่เพิ่งออกไปนะครับออกไปที่แปดหกสามนั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับนี่คือที่ไปที่มาของเลข ที่สรุปฟันธงให้ในงวดที่ผ่านมาครับกับเลขแปดหกสามนะครับถูกกันทุกคน นะครับเป็นรางวัลนะครับ เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่านั่นเอง นะครับผม ทีนี้ใครอยากได้สูตรนะครับ อยากได้สูตรไปคำนวณเองนะครับสูตรทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับทีนี้ถ้าจะตัดเลขเหลือสามชุดแบบนี้ได้ทุกงวดนะครับเราต้องรู้จุดนี้ ต้องรู้จุดนี้ ใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับวิธีการคิดกับคำนวณนะครับไปทำเองคิดเองได้เลยนะครับเพราะว่ามีวิธีคิดบอกนั่นเองที่ผมส่งไปให้นะครับว่าตัวไหนบวกกันมาวาง นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เพราะที่ไม่ทำให้ดูตรงนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเอง สนใจนะครับให้ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครมี ไลน์ นะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมาว่าอยากได้สูตรไปคิดเอง เดี๋ยวผมจัดส่งให้ นะครับจะได้ถูกเหมือนสมาชิก ในงวดที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับหรือใครอยากจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกันก่อนได้ นะครับให้คำปรึกษาทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับถ้าชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่สอง มกราคมนะครับงวดหน้า งวดแรกของปีนั่นเองนะครับว่าจะคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราทำเหมือนเดิมนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับเรายังตั้งปีพศหกเจ็ดอยู่นะครับ ตำแหน่งเดิมที่เราคำนวณก็คือหลักร้อยกับหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้าบวกกันแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับผม สองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับตรงนี้เลขหนึ่งมาตั้ง เลขเก้ามาตั้งนะครับแปดบวกสามสิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้ง สองบวกเจ็ดได้เก้า นะครับเลขหนึ่งเราก็มาตั้ง บวกลงมานะครับหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เพิ่มเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยนะครับงวดวันที่สองมกราคมนั่นเองนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ นี่คือหลักสิบ เก้าบวกหก สิบห้า หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ พอได้เลขสามแล้วนะครับเราเอาตัวถัดไปคือเลข สี่ ห้าและก็หกนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะไปเลือกหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือกเลขสี่เลขห้าเลขหก ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องได้ นะครับฝากให้พิจารณานะครับ ทีนี้ หลักร้อยนะครับห้าตัวนี้เราจะเลือกตัวไหนดี หลักสิบห้าตัวนี้เลือกตัวไหนดีนะครับจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนำมาวางข้างหน้าตัวนี้ เราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสำคัญนั่นเอง นะครับรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับติดต่อสอบถามนะครับ เพิ่มเติมได้ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเอง นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือจะโทรก็ได้เป็นเบอร์โทรเช่นกัน นะครับแต่ทีนี้โครงสร้างตัวนี้ถ้าเราจับคู่ออกมานะครับอันนี้จับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเป็นหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขแปดตัวเดียวนะครับเลขห้าตัวนี้ นะครับ ตำแหน่งตัวนี้ก็เช่นกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นหลักสิบนะครับตัวที่เราเลือกออกมาหลักหน่วยคือสี่ ห้า หกนะครับสี่ ห้า หก ถ้าใครสามารถนำตัวเลขทั้งหมดนี้ ไปเสี่ยงหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ลองพิจารณาดูนะครับวันที่ สองนะครับงวดนี้นะครับออกวันที่สองนะครับมกราคม นะครับปีหกแปดนั่นเองนะครับงวดแรกของปีนะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ มีสิบห้าคู่ นะครับแต่เลขทั้งหมดนี้จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้ รู้จุดนี้สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำตอบบอกนะครับว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวาง นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับสองงวดเช่นกันนะครับจากวันที่สิบหกพฤศจิกายน นะครับทำคล้ายๆกันนะครับนำปีพศมาตั้งทำ หลักสิบส่วนหลักหน่วยมีแค่สองตัวตรงนี้ นะครับ จุดที่ต้องคำนวณนะครับจะแตกต่างกันออกไป นะครับ หลักสิบนะครับให้ทุกคนดูตรงนี้ ดูหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลบวกกัน นะครับแล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับส่วนตำแหน่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกัน วิธีการตั้งตัวเลข ตั้งเหมือนกันนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่มาตั้งตัวนี้ เลขศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับ เลขแปดมาตั้งตัวนี้ ศูนย์บวกสองได้สองก็มาตั้ง บวกลงมานะครับได้เท่ากับเลขเก้า ได้หกนะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้ามีห้าตัวนะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สองบวกเจ็ดได้เก้า สี่บวกเก้าจะได้สิบสามนะครับพอได้สามแล้วนะครับให้ทุกคนบวกเลขแปดทุกครั้ง นะครับบวกเลขแปดทุกครั้งนะครับ ผมจะเขียนกำกับเอาไว้นะครับจะได้จำได้นะครับทุกครั้งเลยต้องบวกเลขแปด ทุกครั้งนะครับบวกเลขแปด สามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามได้สี่นะครับเพิ่มสามได้เจ็ดนะครับ ตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง แบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ทีนี้หลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับตำแหน่งตรงนี้ บวกกันได้เก้า บวกกันนะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่งนะครับคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง เราฟันธงแค่ตัวเดียวคือตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ เลขหกฟันธงไปที่หลักสิบ นำมาตั้งข้างหน้าเลขหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้แบบนี้ ก็จะเป็นเลขสามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง วันที่สิบหกพฤศจิกาออกวันที่ หนึ่งธันวานะครับออกมาหกหนึ่ง เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ เราสามารถนำไปขึ้นเงินได้ นะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก ก็ไปจดข้อมูลที่ออกมา เรานำปีพศมาตั้ง นะครับตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับหลักสิบ วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือตำแหน่งจุดขยันออกนะครับต้องใช้ทุกงวดจุดนี้ สามบวกหกได้เก้า นะครับตรงนี้เป็นเลขแปด เลขหนึ่งมาตั้ง แปดบวกห้าได้สิบสามมาตั้งแบบนี้ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับแปดบวกหกได้สิบสี่นะครับ สี่บวกสี่ได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ พอได้เจ็ดแล้วบวกแปดทุกครั้งนะครับคงจะพอจำได้ นะครับสูตรที่ส่งไปนะครับจะมีคำอธิบายนะครับว่าเราต้องบวกเลขแปดทุกครั้งนะครับ บวกกันนะครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้า เพิ่มสามได้แปดเพิ่มสาม สิบเอ็ดคือหนึ่งตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง ทีนี้เราจะไปเลือกตัวไหนดีนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวเลือกตัวสำคัญคือตัวนี้บวกกันได้เลขห้า นะครับห้าบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับเลข สิบสองนั่นเองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลข ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดเราเลือกตัวที่มาพร้อมกันเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง นำไปวางข้างหน้านะครับก็จะเป็นเลขสองห้า สองแปดแล้วก็สองหนึ่งนะครับไปเสี่ยงหวยรัฐบาลแค่สามชุดแบบนี้ หนึ่งธันวาคมออกสิบหกธันวานะครับงวดนั้นกองสลากตักมาสองหนึ่งนั่นเองงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ ถ้าเราตัดเลขถูกต้องก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ ผมส่งให้ทั้งหมดนะครับสูตรสามตัวและสองตัวล่างรัฐบาลให้ไปนั่งศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองได้ ถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราสามารถนำไปพิจารณาได้ นะครับผมสนใจนะครับสูตรการคำนวณทุกหลักทุกตำแหน่งนะครับมีคำอธิบายหมดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับและเป็นเบอร์โทรด้วย อยากถูกสามตัวนะครับอยากถูกสองตัวนะครับ ลองนำสูตรไปพิจารณาดู นะครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สอง มกราคมนะครับ งวดแรกของปี ได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ ปกติแล้วนะครับปีที่ผ่านมาจะออกวันที่สามสิบธันวานะครับแต่งวดนี้เราเลื่อนไปวันที่สองมกรานั่นเอง นะครับเราตั้งปีพศนะครับห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด จุดเดิมนะครับ หลักหน่วยกับหลักสิบ สองตัวล่างบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับ หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองบวกกัน สามบวกสองจะได้ห้า นะครับตรงนี้เป็นเลขหนึ่งก็มาตั้ง เลขหนึ่งมาตั้งตรงนี้หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า นะครับบวกลงมานะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับนี่คือหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่สอง มกราคมนั่นเอง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ด สิบสองนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้าพอได้เก้าแล้วนะครับอย่าลืมนะครับต้องบวกแปดทุกครั้ง นะครับเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เพิ่มสามได้สิบคือศูนย์เพิ่มสามได้สามนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละสามแต้ม เพราะฉะนั้น ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในตำแหน่งสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ให้เลือกไปที่เจ็ดศูนย์สามหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับส่วนหลักสิบมีห้าตัวนี้เราจะเลือกตัวไหนดี เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนั่นเองนะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอก นะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับมาวางข้างหน้า ถ้าจับคู่ทั้งหมดเป็นโครงสร้างตัวเลข เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับแล้วก็เลขเจ็ดศูนย์สามนี่จะเป็นหลักหน่วยนั่นเอง นะครับถ้าใครสามารถที่จะนำไปเสี่ยงสลากได้ทั้งหมดก็ลองพิจารณาดูนี่คือสองตัวรัฐบาลนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองเราจะมาดูว่าชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนสูตรที่ส่งไปให้ สูตรที่ส่งไปให้สามตัวนะครับจะมีคำอธิบายว่าตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้เช่นกัน นะครับนี่คือสูตรสามตัวนะครับ สูตรสองตัวก็เช่นกันที่ส่งไปให้นะครับก็จะมีบอกเช่นกันว่าตัวไหนบวกกันมาวางเลขจะได้งวดละสามชุดเท่านั้นเอง นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้ว นะครับหนึ่งปีทั้งหมดมียี่สิบสี่งวดนะครับ เราดูแลกันเป็นปีนะครับค่าครูงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอบคุณอีกครั้ง สำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับกับงวดที่ผ่านมานะครับถูกสามตัวตรงๆนะครับ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคนะครับถูกรางวัลนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับปีหกแปดนั่นเอง นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ